ขายยังไงครับเนี่ย
กล่องละ20ค่ะ
อ๋อกล่องละ20 บาทนะครับทุกคน เอากี่กล่องครับ อันนี้ลูกค้าอ๋อลูกค้ามาเอาถึง
แต่อะไรติด แต่ขนมครกป่า
ขายดีไหมครับเนี่ย
วันนี้ขายดีจ้า
อ๋อ
มากระเด็นนะพี่
นี่ครับ มีหมอลำให้ฟังบ้างนะครับพิกัด ตลาดนัด ทุกวันศุกร์ อำเภอลำทะเมนชัยนะครับผม ขนมครกขนมครก มีไส้ ผักหอม พี่เอากี่กล่อง ซื้อไปฝากตากับยายด้วยอ่ะ อ้าว อันนี้ไส้อะไร ข้าวโพด เอาอะไรนี่ ฟักทอง บักอื้อบักอื้อ จ่ายตังค์ด้วย คุณก็จ่ายตังค์ไปด้วยซื้อไปให้ยาย ไปเก็บตังค์กับยาย ซื้อไปแล้วก็ เก็บตังค์ไปเก็บตังค์ปลายทางบอกงี้ ใส่แบบใส่ทะลักมีป่ะครับ <laughs> เอาแบบไส้ทะลักเหมือนเขานะครับ อ๋อ โอ้น่ากินมาก
อร่อยนะคะ
ครับ กินมาเอาอีกกล่องหนึ่งแล้วกิน กินมาเอาอีกกล่องหนึ่ง เอาใส่มีแต่รวมเลยนี่
มีรวมกับข้าวโพดจ้ะ
อ๋อเอาข้าวโพด
ข้าวโพดล้วนกล่อง
นี่
คุณจ่ายตังค์ผมมาเลย
จ่ายตังค์ไปเก็บตังค์กับยาย
เก็บตังค์กับยาย
นี่เห็นไหม ขายดีจริงๆลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลย บางหน่วยก็ขายดีนะ ขนมอะไรนะขนมฝักบัว นี่
เอา
เหมา
20 บาท ยายเอาอะไรคะ
ค่าเหมา 20 20
20ค่ะแม่ เอาจะกล่อง เอากล่องหนึ่งนะ อ้าวเนี่ยไปแล้ว ยังไม่เอา ขนมครกเลยค่ะ อันนี้ใส่ข้าวโพดอันนี้หนารวมค่ะ
อร่อยอร่อย
สามกล่อง50ป่ะเนี่ย สามกล่อง 50ป่ะเนี่ย
<laughs> ได้ได้ได้เห็นไหม <laughs> 3 กล่อง50 บาท ขนมครกป่ะครับแซ่บๆ สี่เตา สุกแทบบ่ทันเลย
ขนมครกไม่ทันค่ะ
ใช่ ขายดีขายดีปกติแม่ค้าขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ขายวันอาทิตย์จ้ะ
วันอาทิตย์อยู่
วันอาทิตย์
หน้าอำเภอ
ก็วันนี้แหละแค่นี้แหละ
ขายอ๋อ ขายวันอาทิตย์ ความอร่อยมีแค่2 วันนะครับ ลูกค้าต้องมาเลยนะครับวันอาทิตย์อยู่ที่หน้าอำเภอลำทะเมนชัยนะครับ อยู่หน้าอำเภอตอนเย็นนะครับเป็นตลาดนัดคลองถมใหญ่มากครับในอำเภอลำทะเมนชัย เสียงเพลงเอาครับ รอ นี่นะไส้ของทางร้านก็จะมีไส้หอม เผือก ฟักทองแล้วก็ข้าวโพดนะครับ
ยายเอาอะไรจ้า
ขนมครกขนมครก
ยายยังไม่สุกเลยอ่ะรอแป๊บนึงได้ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ยายเดินรอบเลย
ร้านเดิมไม่เอง
นั่งรอก่อนค่ะนั่ง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงยาย
ค่ะรอให้นะยายนั่ง นั่งรอก่อนค่ะแม่ ยายนั่งแป๊บนึง มานั่งรอก่อนค่ะ ทำไม่ทัน
<laughs> ขายดีขายดี
แม่นั่งรอก่อนค่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่อยากไปเนี่ย เที่ยวนะ ฮะ ไกลตรงไหนวะ
ไปกันเลย
ไปอ่ะ หาเด็กๆอยู่บ้านน้องขวด
อ๋อมีเด็ก
อะไรพี่ถูก
คนแคะ เอาครับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนใครที่อยากมาเที่ยวอำเภอลำทะเมนชัยก็มาเที่ยวได้นะผมตลาดมีทุกวัน ศุกร์นะครับผมเช้าวันศุกร์นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับที่หน้าอำเภอ ลำทะเมนชัยครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ อันนี้ขนมยังครับเนี่ย
น้ำใส่ใส่จ้า
อ๋อขนมใส่ไข่
ถุงละ20 บาท
20 บาทถุงละ20 บาทเหมือนกันนะครับ
ไม่ทัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงสุกแล้วครับเนี่ยกำลังสุก
รอแป๊บนึง
แป๊บนึงครับ กำลังสุกแล้ว แม่ค้าต้องเพิ่มเตาเป็น6 เตาอีกแล้วครับผมเนี่ย6 เตานี่หัวหมุนเลยวินเลย งอกไปงอกมาวินเลยเดี๋ยว เรียบร้อย
แม่ขนมครกสุกไม่ทัน
ปวดอ่ะ
รอแป๊บ
ลูกค้ารอเต็มหน้าร้านครับผม
ยาย แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
สุกไม่ทันสุกไม่ทันครับแป๊บนึงสุกแล้วแหละ